สนับสนุนโดย ซินไบโอเอ็กซ์และ ไบโอ จี ดี เอ็กซ์ คู่สีที่เข้าใจกระเพาะและลำไส้เพื่อสุขภาพดีจากภายใน บีฟิช ข้าวเกรียบเมืองนารา และมัสปอใช้ดีใช้ทนต้องกระเป๋ามัสปอ
อาจารย์วันนี้พี่จะเป็นโรคหัวใจป่ะเนี่ย
ทำไมครับ
เพราะใจฟูมาสองรอบแล้ว
อ
รอบแรืกนี่ก็คือได้ฟังเรื่องของ
ม ครับ
ท่านทากินะอับดุลลอฮ์ทากิใช่ไหมฮะแล้วก็เมื่อกี้ได้ฟังเรื่องของท่านอุมัร
ครับ ครับ อืม ครับ
อยากมีอะไรต่ออีกสักนิดไหมกำลังเพลินเลยอ่ะ
โอ้ผมว่ามันมีเรื่องราวที่จริงๆแล้วเราคุยกันใน อี พี นี้ไม่จบพี่เต้ย
ไม่จบเลยฮะโอ้โห
ไม่จบเดี๋ยวผมต้องกินกาแฟต้องเพิ่มแล้วเนี่ยพี่เต้ย
ได้ได้เดี๋ยวผมเพิ่มให้ฮะ
ต้องเพิ่มต่อ อ่าเดี๋ยวต้องเพิ่มนิดนึงนะครับเติมกันนิดนึง
อ่า ได้ครับยินดีฮะ
เติมเครื่องดื่มแล้วเดี๋ยวเติมความรู้กันด้วยพี่เต้ยเรื่องราวเรื่องราวมันน่าสนใจหลายมุมพี่เต้ยมุมหนึ่งก็คือพอเราได้รับทราบแล้วว่าตอนนี้คือท่านอุมัรเนี่ยได้เข้ามานะครับและเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จากคำถามที่เราได้ทิ้งเอาไว้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่า
ได้เลยอาจารย์เล่าต่อเลย ครับผม อืม ครับผม
ท่านอุมัรเนี่ยตั้งคำถามว่าเราไม่ได้อยู่บนสัจธรรม
อืม
ท่านนบีเองเนี่ยเข้าใจเป้าหมายเพราะเห็นว่า ไม่ไม่ได้เปิดเผยมากนัก
ครับ
เพราะในช่วงสามปีแรกเนี่ยอย่างลับๆเริ่มเปิดเผยปีที่สี่
อ่า ครับผม
เริ่มเปิดเผยปีที่ห้าและปีที่หกเนี่ยก็เหมือนว่าคนเนี่ยได้ได้มาสนใจในการที่จะกลับสู่ศาสนาเดิมมากขึ้น
อืม
แต่ท่านอุมัรรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเราจะหลบหลบทำไมอ่ะทำไมเราต้องหลบด้วยอ่ะ
ทำไมต้องหลบด้วยอ่ะในเมื่อมันเป็นสัจธรรมอ่ะ
เราเป็นสัจธรรมเนี่ยแต่ท่านนบีมุมมองของท่านเนี่ยที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์เนี่ยคือ
เออ
ท่านมองว่าอิสลามในช่วงแรกเนี่ยเหมือนเด็กอ่อนพี่เต้ย ที่เราต้องประคับประคอง
อืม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 อ่าอ่าอ่า
คอยฝึกให้เขาเดินก่อนค่อยๆประคองก่อนอย่าเพิ่งให้เขาไปวิ่งเขาจะล้ม
โอ้
แล้วอาจจะใจร้อนไม่ได
ใจร้อนไม่ได้นะ นี่นี่คือ character ของท่านอุมัรเลยนะ
้ อ่าท่านท่านนบีจะประคับประคองก่อนแต่ท่านอุมัรเองเนี่ยพอเข้ารับอิสลามนบีบอกว่าตอนนี้โตแล้ว
เออเออเออ อื
<laughs> ตอนนี้อิสลามเหมือนว่าเดินได้แล้วปกป้องตัวเองได้แล้วเลยจัดสองแถวเลยเพราะท่านอุมัรเองเนี่ยเข้ารับอิสลามเนี่ยหลังจากท่านฮัมซะห์สามวันไปเต้ย
ม เข้มแข็งแล้วนะ โอ้ โอ
<laughs> สามวันปีเดียวกันนี่แหละ
้ สามวันมีผู้ที่ สุดยอดเนี่ยเข้าพร้อมกันภายในสามวัน
มันมันมีเหตุการณ์ไงพี่เต้ยซึ่งท่านฮัมซะห์เดี๋ยวเราอาจจะมีโอกาสนะแต่ประเด็นคือท่านนบีโดนทำร้ายพี่เต้ย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสมีโอกาส
โดนทำร้ายจนกระทั่งเลือดออกเลยนะอบูญะฮัลนี่แหละมาทำร้าย
โอ้ โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่
แล้วท่านฮัมซะห์เองก็เลยถือคันธนูเนี่ยไปฟาดหน้าอบูญะฮัลกลับ
อืมอืมอืม
ว่ามายุ่งอะไรอ่ะ
อืม
ทำไมต้องมาทำร้ายกันแบบนี้มันไม่ใช่หน้าที่อ่ะ
ชักอยากฟังเรื่องของท่านฮัมซาละ
ผมว่ามันก็เรื่องน่าสนใจปรากฏว่าสองคนนี้ก็เรียกได้ว่าระดับแม่ทัพอ่ะ
แหม อือฮึ
ระดับอัศวินอ่ะได้มาเข้ารับอิสลามก็เลยทำให้จัดแถวสองแถวเดินไปตะวาฟที่อาคารกาบาเลย
ใช่ โอ้โหเปิดตัวใหญ่เลย
ก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่เต้ยระยะเวลาหกปีเนี่ยตอนที่ท่านนบีได้เริ่มเผยแพร่อิสลามนะยังไม่มีใครละหมาดที่อาคารกาบาได้เลยนะ
ฮะ ครับ
เพราะโดนแกล้งตลอดโดนทำร้ายร่างกายตลอด
เพราะชาวกุเรชตอนนั้นเนี่ยเขา
ถูกต้อง
มี
ใช่
พวกรูปปั้นอะไรต่ออะไรนะเขาก็เป็นที่ที่สำคัญของเขาอืม
ใช่ครับเขาก็มาทำร้ายกันอะไรกันนะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอท่านอุมัรมาปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนเลยครับ
อ่า
และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ได้นำมาซึ่งประโยชน์มากมายอย่างที่เราได้เกิดในช่วงต้นไปนั่นเองครับพี่เต้ย
โอ้ผมรู้สึก
อืม
รู้สึกภูมิใจ
ครับ
ที่เราเป็นคนหนึ่งนะที่ได้นำเสนอแล้วก็พี่น้องเองที่รับฟังมากินกาแฟร่วมกันเนี่ยนะฮะ
อืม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 
ก็ได้เปลี่ยนแปลงและได้มีคนในยุคของท่านนบีผู้เป็นผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็นำพาอิสลามมาจนถึงเราในยุคนี้
อืม
ต้องดูอาให้กับพวกท่านด้วยนะ
ครับ
ดูอาให้กับท่านนบีดูอาให้กับพวกเหล่าบรรดาซอฮาบะห์แม้ว่าอัลเลาะห์จะการันตีสวรรค์ให้กับพวกเขาแล้วเนี่ยแต่ว่า
อืม ครับครับ
ผมเชื่อว่าถ้ามีเรื่องราวอื่นๆอีกเนี่ยพี่น้องจะได้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละของ
อืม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  ถูกต้อง
ทุกๆท่านเลยนะ
ถูกต้อง
อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็
ครับ
แสดงว่าการที่มีมุสลิมหรือคนที่ไม่ใช่มุสลิมเดิมเนี่ยสนใจอิสลามเป็นมุอัลลัฟเนี่ยมีความสำคัญ
อืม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  ถูกต้อง
ในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเป็นเป็นนักดาอีเป็นคนที่สอนอิสลามแล้วก็เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยมีโครงการที่พยายามปรับปรุงและพัฒนาสร้างเนื้อหาที่
ครับ
มีคุณภาพด้วยเนี่ยอยากให้อาจารย์ได้เล่าในไหนพี่น้องที่ดูอยู่เผื่อสนใจอาจจะ
ครับ ครับครับครับ อืมอืมอืม
ไม่ต้องเป็นไม่ต้องมาเรียนมาคุมฮิญาบหรืออะไรยังไงโครงการของอาจารย์เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยอาจารย์นะ
ได้เลยด้วยความยินดีเลยพี่เต้ยครับในโครงการของทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันตินะครับเรามีกิจกรรมนะครับเป็นชื่อโครงการเลยโครงการผู้สนใจอิสลาม
ครับ ครับ อืม นี่คือตรงตัวกับคำว่ามุอัลลัฟ
มุอัลลัฟนั่นแหละนะครับแต่บางทีไปใช้คำนี้แล้วก็อาจจะมีกำแพง
อ๋อ อืมอืมอืม
ว่าเอ๊ะมันคืออะไรมุอัลลัฟมันแปลว่ายังไงนะครับแต่คำว่าผู้สนใจอิสลามก็คือใครสนใจเนี่ยจะเป็นมุสลิมที่สนใจก็มีนะพี่เต้ยเพราะบางทีเนี่ยเข้ารับอิสลามมาเป็นสิบปีแล้วแต่ไม่ไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยไม่ได้ใช้ชีวิตแบบวิถีอิสลามเลยนะครับก็มีเหมือนกัน
อืมอ่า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 ใช่ใช่ใช่ ดีดีดี อืม อ๋อ จริงจริงจริง เยอะเยอะเยอะผมเคยเป็นหนึ่งในนั้น
เยอะนะครับ แล้วคนที่ยังไม่ได้รู้จักกับอิสลามเลยก็คือไม่ได้เป็นมุสลิมเลยเนี่ย
อ่า ครับ
อันนี้เราก็ยินดีต้อนรับเลยนะครับหลายๆคนตั้งคำถามพี่เต้ย
โอ้ ครับ
ว่ามาเนี่ยต้องปิดหน้า
เออ
ปิดตาไหมต้องใส่ชุดแบบอาจารย์หรือเปล่าใส่โต๊บ
อ่า ต้องโต๊บมาผ้าพวกสารบัญ
อย่างนั้นหรือเปล่านะครับคำตอบคือแต่งกายสุภาพเดินมาได้เลยครับ
เออ ก็เหมือนเข้าที่สถานที่ราชการธรรมดา
ใช่ซอยข้างรามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามาเยี่ยมเราได้เลยนะครับในพื้นที่นี้ครับ
อาจารย์นิดนึงว่าแล้วคนที่มาแล้วก็ต้องเข้ารับอิสลามไหมอ่ะคือมาถึงก็ต้องกล่าวชาดะห์เข้ารับเลย
ไม่จำเป็นพี่เต้ย ไม่จำเป็นนะแล้วก็มีตัวอย่างเยอะมากพี่เต้ยหมายถึงว่ามาเนี่ยอ้าวอย่างที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับสุภาพสตรีเนี่ยก็ยังไม่ได้คุมฮิญาบเลย
ฮะ ฮะฮะ อ๋อ
ก็แต่งกายเรียบร้อยปกติมาแต่งตัวสุภาพมาก็มีเคสคุณครูจากนครปฐมพี่เต้ย
ครับครับ อ่า จากนครผมเลยนะ
มาเพื่อที่จะมาศึกษาก่อนยังไม่เข้ารับอิสลามนะคุณครูขอมาศึกษามาเรียนรู้ก่อนนะครับแล้วก็มีบางเคสเนี่ยจากสระแก้ว
โอ้โห ดีดีมากดีมาก ไกลมากนะนู่นนะปราจีนเลยไปนู่นนะอืม
สระแก้วปราจีนบุรีเนี่ยมีมาเหมือนกันนะครับแล้วบางส่วนก็มาจากมหาวิทยาลัยอย่างพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยนะครับก็มีนัก้น้องนักศึกษาเนี่ยเขาก็เชิญชวนเพื่อนมา
ฮะโอ้โหมาชาอัลลอฮ์ โอ ครับ เออดีดี
มาเรียนก่อนยังไม่เข้ารับไม่เป็นไรมาศึกษาก่อนถูกต้อง
คือมารู้ก่อนดิ มนุษย์น่ะอยากจะรู้ก็เหมือนกับเราไปเรียนวิทยาศาสตร์เราอยากรู้เรื่องอะไรเราก็ไปเรียนก่อนชอบไม่ชอบว่าอีกที
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
เอ้ยดีมันแฟร์ดีนะเปิดกว้างเปิดกว้าง
เปิดกว้างเปิดกว้าง มาได้มาศึกษามาเรียนรู้กันได้
แล้วก็เห็นว่ามีมาจากของคุณโตตาน
ถูกต้องครับ
อ่า
อันนี้ไม่เอ่ยไม่ได้เพราะว่ามาเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญคือส่วนใหญ่แล้วคนก็จะคือมันมีหลายมุมพี่เต้ยมุมของโครงการผู้สนใจอิสลามหรือดูแลคนที่ได้มาเข้ารับอิสลามเนี่ยนะครับเขาเองเนี่ยจะมีบางคนมาเพื่อแต่งงานพี่เต้ย
ไม่เอ่ยไม่ได้ อืม อ่าอ่าอ่า
อันนี้เราก็พูดตรงๆนะครับมาเพื่อแต่งงานก็คืออยากจะแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นมุสลิมหรือจะแต่งงานกับผู้ชายที่เป็นมุสลิมฉันก็เลยต้องมามาศึกษาเพื่อที่จะแต่งงาน
อ่า ที่เป็นมุสลิมอืม อืมอืมอืมครับครับ
ไม่ได้มาศึกษาเพื่อที่จะ
อย่างนี้เรารับไหม
รับเหมือนกัน
อ๋อไม่เป็นไรนะมาได้เลยเออ
รับเราก็เปิดกว้างเปิดกว้างแต่ประเด็นที่ผมกำลังจะบอกต่อคือพอคนเนี่ยมีหัวใจมาพี่เต้ยมันจะมีพลัง จะมีพลังจะมีความตั้งใจจะชอบในการที่จะศึกษาหาความรู้นะครับดังนั้นเราเองเราก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้เราไม่ได้เปิดเป็นหลักสูตรที่ให้มาเรียนแล้วก็จากไปนะพี่เต้ยแต่เราเปิดเป็นเหมือนกับ
ครับ นะฮะ อืม
community
เป็นสังคมย่อยๆย่อยเล็กๆเลยแต่ตอนนี้เริ่มไม่เล็กกันนะ
เป็นสังคมเลยใช่ ถูกต้อง ก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็เป็นสังคมที่ว่านี้เนี่ยเป็นยังไงเพราะเรามีโครงการเยอะไงพี่เต้ยเรามีกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะเนี่ยบรรดานักศึกษากลุ่มเนี้ยเขาก็จะรวมตัวกันเหมือนนักศึกษาตามมหาลัยเลยพี่เต้ย
เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ อ่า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 
ไปช่วยกิจกรรมตรงนั้นไปช่วยกิจกรรมตรงนี้มันก็เลยเกิดความอบอุ่น
โอ้ดีจังเลย อยากไปร่วมด้วยจังแม่
แล้วก็จะกลายเป็นครอบครัวประมาณนี้นะครับ
ผมได้คุยกับคุณโตคุณตาลนะ
อืมอืม
คุณโตคุณตาลแกก็ทำงานดะวะของแกใช่ไหมฮะก็มีแล้วนอกจากร้านเนื้อแท้นะเดี๋ยวมาจ่ายค่าโฆษณาด้วยนะแล้วก็มีเรื่องของการดะวะทุกคนหลายคนเนี่ยเข้ารับอิสลามเพราะคุณโตคุณตาลนะเขาก็จะมียิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณโตเนี่ยแกเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนที่ดังมา
ครับครับ อืมอืม <laughs> ครับ อืมอืมอืม ครับ อืมอืมอืม
แล้วคุณตาลเองก็เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองมานะเป็นคนที่เรียนเมืองนอกอะไรมา
ครับครับ อืมอืม
ก็มีคนเข้ามาคุยกันถึงประเด็นหนึ่งนี่เป็นสิ่งที่อาจจะอาจารย์อบูคลีอาจจะไม่รู้นะก่อนที่จะมาคุยกันแนะนำกันว่าเฮ้ยพาคนที่เข้ารับอิสลามแบบคุณโตคุณตาลเนี่ยมามาที่นี่สิ
ครับครับ อืมอืมอืม
คือ
อืม
หนึ่งคือเรื่องของการที่คนที่มีพลัง
ครับ
ที่เขารับอิสลามอยากเปลี่ยนแปลงอยากเรียนรู้จริงๆ
อืมอืม
แต่ถูกชักนำในช่วงเวลานี้เปราะบางมากเขาเข้ารับอิสลามแล้วเขาอยากรู้เขาใฝ่รู้แต่ข้อมูลที่เอามาให้เขาเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืมอืม
ถูกหรือผิดหรือดีเหมาะสมไหมอย่างไรเนี่ย
อืมอืมอืม
ถ้าไม่มีหลักสูตรที่ชัดเจน
ครับครับครับ
มันจะก็ก็จะใช้ความที่เขาอยากเข้าอิสลามอยากเรียนรู้เนี่ยไปในทางที่หลุดไปเลยก็มี
อืม
บางคนกลายเป็น hardcore ไปเลยบางคนสุดโต่งไปเลย
ครับครับ อืมอืมอืม
นี่เป็นสาเหตุที่โตตาลเนี่ยเห็นด้วยแล้วก็นำมาหาอาจารย์บุคลีเพราะอาจารย์บุคลีเนี่ยมีหลักสูตรอยากให้เล่าเรื่องหลักสูตรหน่อยอาจารย์
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับก็จริงๆแล้วก็มีการพูดคุยกับทางพี่โตพี่ตาลด้วย
ครับ
วันที่เราได้มีการเปิดหลักสูตรร่วมกันกับทางพี่โตพี่ตาลเนี่ยท่านก็มาด้วยทั้งสองคนนะครับแล้วก็มีบรรดาผู้สนใจอิสลามเนี่ยทั้งที่เป็นมุสลิมใหม่ทั้งที่ยังไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยมากันวันนั้นเนี่ยน่าจะประมาณสามสิบคน
อ่า ครับผม มาด้วยมาด้วย อืม โอ้
อ่ามาเนี่ยในสายของพี่โตพี่ตาลเนี่ยนะครับมากันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยได้โอกาสในการแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกันก็เลยได้เล่าให้ฟัง
ครับครับครับ อืม ครับ
ถึงหลักสูตรที่เราจะทำเนี่ย
อืม
ก็คือมีทั้งหมดเนี่ยสิบห้าหัวข้อนะพี่เต้ย
อ่าฮะ
ทั้งหมดสิบห้าหัวข้อเนี่ยอันนี้ต้องบอกที่ไปที่มาของหัวข้อก่อน
ได้ครับ
เนื่องจากคุณครูที่ดูแลผู้สนใจอิสลามของเราเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่มาเข้ารับอิสลามเหมือนกัน
เป็นมุอัลลัฟเดิมแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นมุสลิมแล้วนะอืมเขาจะเข้าใจหัวอกสิ
เป็นมุอัลลัฟเดิมเหมือนกัน เป็นมุสลิมแน่นอนนะครับ นะใช่ภาษาอะไรต่างๆพี่พี่เต้ยเรามุสลิมเดิมบางทีเราอาจจะ
อืม ใช่ใช่ใอืมใช่
อาจจะมีศัพท์เฉพาะแล้วทำให้เขาเองเนี่ยกำแพงเยอะ
ใช่
อินชาอัลลอฮ์นะพี่เต้ยนะอินชาอัลลอฮ์
อ่า อ่าอะไรอิจฉาล้อเนี่ยเอ้ยไม่รู้จักอ่ะเออ
อ่าอินชาอัลลอฮ์อะไร ไม่เข้าใจจะมีศัพท์เทคนิคศัพท์อะไรมันเยอะมากนะครับพอมีคนที่ได้พูดภาษาเดียวกันแล้วมันก็จะเข้าถึงกันง่ายนะครับซึ่งหลักสูตรที่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่ได้ต้องการทำหลักสูตรเพียงแค่เนื้อหา
โอ้ดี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 ยอดเยี่ยม อืม อืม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  ครับ
แต่เราต้องการสร้างสังคมด้วยเราก็เลยจะมีระบบของพี่ดูแลน้อง
โอ้ อ๋อดีจัง
คนที่เป็นเป็นเป็นคนที่จบหลักสูตรไปแล้วเนี่ยก็จะเหมือนเหมือนเป็นโค้ชนะครับ
อืม เป็นครอบครัวนะเนี่ย
อ่าเป็นครอบครัวเลยพี่เต้ยลักษณะมันเหมือนครอบครัวจริงๆ
เอ อ เออเออเออ
ก็จะมาเป็นโค้ชเนี่ยคอยให้กำลังใจแล้วเวลามีโอกาสในการไปช่วยงานศาสนาในโครงการอื่นๆเนี่ยนะครับอย่างโครงการนิวมูนเนี่ยเขาก็ไปออกร้านกันพี่เต้ย
ครับ ดีจังเลย อืม อ่ะ อ๋อเหรอฮะมาชาอัลลอฮ์ดีจังเลย
ไปออกร้านกันด้วยนะครับโครงการนิวมูนหรือจะมีโครงการของยากไร้มีทำสุนัตของทางมูลนิธิเนี่ยมาตักไอติมให้
อ๋อ อ๋อเหรอ
มาช่วยในการดูแลเรื่องความสะอาดให้แล้วระดับปริญญาโท
โอ้ ว้าว
ปริญญาโทนะครับที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มของเราตรงนี้นะครับก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะบอกว่า
ง่า เออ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  ผมเคยได้ยินว่า
มันมันเป็นอบอุ่นมากเช่นครับ
บางคนเนี่ยมาเข้ารับอิสลามคือตั้งใจว่ามาแล้วเผื่อจะแต่งงาน
อืม
ไปมามาไม่แต่งละแต่ไม่ได้ออกจากอิสลาม
ครับ ครับ
ก็ยังคงเป็นมุสลิมอยู่
มีเคสแบบนี้ด้วย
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 คืออิสลามไม่ใช่ไม่ใช่พอมารู้สัจธรรมจริงๆแล้วเขาไม่ได้สนใจละเรื่องแต่งงานนี่อ่ะที่หลัง
ครับ อืม ใช่
อ่า
ผมเล่าหลักสูตรให้ฟังได้ไหมพี่เต้ย
ดีฮะเชิญฮะ
หลักสูตรทั้งหมดเลยนะครับจะมีอยู่สิบห้าหัวข้อใหญ่ๆนะครับ
สิบห้าหัวข้อ
จะมีทั้งเรื่องของความเชื่อ
ครับ
แล้วก็มีทั้งเรื่องของหลักการปฏิบัติ
ความเชื่อที่เรียกว่าอะกีดะห์นะ
อันนี้ อ่าเรียกว่าอากีดะห์เรียกว่าอีมานเนี่ยนะครับซึ่งเราก็จะเข้าใจพื้นฐานเนี่ยว่าเป็นมุสลิมเนี่ยจะมีสิ่งที่คนที่มาเข้ารับอิสลามหรือแม้กระทั่งมุสลิมเดิมเนี่ยต้องท่องจำเนี่ยเขาเรียกรุกลอีมาน
อ่าอีมานอ่า อ่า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 ลูกคนอิสลามโอ
แล้วก็รุกลอิสลามนะครับอันนี้ก็จะต้องมีการท่องจำท่องจำกันเนี่ยนะครับอยู่ในหลักสูตรอยู่ในหลักสูตร
้ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะบอกพี่น้องก่อนนะไม่ได้ยากอะไร
ไม่ได้ยากอะไรถูกต้อง
ง่ายอืม
ครับผมหลักสูตรที่ว่านี้นะครับก็จะไล่ทีละหัวข้อในพี่เต้ยหัวข้อแรกเนี่ยความเชื่อในพระเจ้า
วันนี้สำคัญ
อันนี้เป็นพื้นฐานเลย
สำคัญมาก
และการตั้งภาคีต่อพระเจ้า
อันนี้ก็สำคัญมาก
เนี่ยหมายถึงว่าเป็นเนื้อหาที่มันอยู่ด้วยกันพี่เต้ยอันนี้เป็นหัวข้อเนื้อหาที่อยู่ด้วยกันนะครับแล้วแล้วผมเองอะนะได้นั่งพูดคุยและแลกเปลี่ยนแล้วหลายๆคนเนี่ยเขาชอบเรื่องเล่าพี่เต้ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะเราเองเราไม่ได้เอาทฤษฎีมาสอนที่แบบว่ามันเป็นแบบนั้นห้ามทำแบบนี้อย่างเงี้ยมันง่วงแล้วมีเกมมีอะไรให้เล่นด้วยนะครับกิจกรรมต่างๆที่เราพยายามสอดแทรกไปเพราะ
อ่า เดี๋ยวง่วงไงหลับเลยอ่า โอ้ย ครับ
มันเป็นโจทย์ที่ยากนิดนึงพี่เต้ย
อืม
การอบรมภาคทฤษฎีอยู่ช่วงบ่ายพี่เต้ย หลังหลังอาหารกลางวัน
<laughs> ง่วงหลังอิ่ม
หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนก็เลยต้องมีกิจกรรมอะไรต่างๆให้พี่น้องด้วยนะครับเขาก็ดูความสนใจอะไรต่างๆนะครับมีสอนในเรื่องของละหมาด
<laughs> เออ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  โอ้ดีมากดีมาก
ที่ไม่ใช่ท่าทางพี่เต้ยอันนี้เรากำลังพูดถึงทฤษฎีอยู่นะ
อ๋อ ครับครับ
ละหมาดที่ไม่ใช่ท่าทางคืออะไรอ่ะเพราะหลายๆคนเนี่ยไม่ต้องมุสลิมใหม่นะพี่เต้ยมุสลิมเดิมอ่ะ
ฮะ ก็ยังละหมาดไม่ค่อยถูกนะ
เรา เราละหมาดกันเพียงแค่กายพี่เต้ย
จริงๆโอ้อันนี้สำคัญดีฟ
แต่ไอ้ใจของเราล่ะอย่างที่พี่เต้ยได้ยกตัวอย่างอ่ะเรื่องของชาฮาดะห์ที่พี่เต้ยบอกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันอยู่ในการละหมาดพี่เต้ย
ใช่
บางทีเราก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจนะครับมีเรื่องความตายการฟื้นคืนชีพนะผมไล่ไปเลยแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
พระเจ้าละหมาดความตายการฟื้นคืนชีพการถือศีลอดนะครับเรื่องกฎกำหนดสภาวะนะครับเรื่องของจรรยามารยาทบรรดาศาสนทูตนบีมาลาอิกะห์นะครับแล้วก็จะมีเรื่องการจิฮาดเนี่ยประเด็นอย่างเงี้ยบางทีแบบอุ้ยนำเสนอด้วยเหรอเรื่องจิฮาดนะมันอย่างงู้นอย่างนี้หรือการแต่งงานตอนนี้ก็มีกระแสอะไรต่ออะไรเยอะว่าแต่งงานได้กี่คนก็มีสอนด้วย
อืม อืม จะถูกถามเยอะ อื ม ใช่ใช่ใช่ เออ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 ดีดีดี
นะครับมีเรื่องการหย่าร้างนะครับมีเรื่องการบริจาคทานซะกาตฮัจญ์อุมเราะห์นะครับหรือความเป็นมนุษย์ในคำสอนของอิสลามนะครับเรื่องการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์นะครับและเรื่องฮาลาลฮารอมนี่เป็นหลักสูตรของเราที่เราได้มีการเรียนการสอนให้กับพี่น้องผู้สนใจอิสลามครับพี่เต้ครับ
มาชาอัลลอฮ์ผมฟังแล้วเนี่ยผมหนึ่งคือผมรู้สึกแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้สอนโดยความรู้สึกของตัวเอง
อืมอืมอืม
ความคิดของตัวเองตรรกะที่เราตั้งขึ้นมาเองหากแต่ว่านำเอาเรื่องราวที่อิสลามมีเขาเรียกว่ามีเรื่องเล่าด้วยมีกิจกรรมด้วยมาสอดคล้องให้เห็นว่านี่อิสลามเป็นอย่างนี้จริงๆ
ครับ อืมอืม ใช่
บางอย่างเนี่ยตรรกะมันเป็นแค่เรื่องของความคิด
อืมอืม
บางทีมันไม่ถูกต้องบางทีมันสร้างให้เกิดปัญหาด้วยซ้ำไปแต่คนที่เข้ามาเรียนเนี่ยเขาจะดีฟเลยเขาจะรู้
ครับ อืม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 
ที่มาที่ไปของอ๋อเรื่องเราอย่างนี้เรื่องของอากีดะห์อะไรอย่างนี้อย่างเมื่อกี้อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของการความศรัทธาในอัลลอฮ์และการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ทั้งสองอันนี้คือ in and out
อื ม ครับ อืมอืมอืม ครับครับ
in เข้าสู่อิสลามและ out ออกจากอิสลามเลยแต่มัน
อืมอืม อืมอืมอืม
วิธีการที่หยิบมาแล้วมากวนให้มันอร่อยกวนให้มัน
ครับ
เป็นเป็นความสวยงามเนี่ยยากแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้จำนวนคนเพิ่มขึ้น
อืมอืม เพิ่มขึ้นครับเพิ่มขึ้นไปเลย
จากเดิมเนี่ยไม่กี่สิบคน
ครับ
สามสิบ ยี่สิบคนเห็นตอนนี้ว่าเกือบเจ็ดสิบคนแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม ก็คนมาเรียนวันเสาร์คนมาฟังบรรยายทั่วไปด้วยนะครับครับ
วันนี้วันเสาร์ ก็แสดงว่ามันขยายขึ้นแต่ว่ารับไหวนะ
อืม อินชาอัลลอฮ์ครับถ้าไม่ไหวผมจะสะกิดผอ.ก่อน
อ่า พอก่อนเลยนะ
ว่าขอขอขยายอาคารหน่อย
เออเออเออ
<laughs> ครับ ครับ
ยินดีครับผมเชื่อว่าพี่น้องอยากให้มาดูก็ได้ยังไม่ต้องมาก็ได้พี่น้องมาดูความภาคภูมิใจหนึ่งในนั้นเนี่ยต้องให้เครดิตอาจารย์บุคลีและทีมงานอย่างมากเลยครับพี่น้องได้ยินอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ
นึกถึงคนในโครงการต่างๆที่ทำแล้วก็มาเป็น
อืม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 
เป็นอาจารย์มาเป็นครูต่างๆเนี่ยแล้วเขาพวกนั้นก็ยังเป็นมุอัลลัฟอยู่
ครับ
ผมมีแบบอย่างมีตัวอย่างอีกคนหนึ่ง
ยังไงพี่เต้ย
แน่นอนแล้วก็จะให้พี่น้องที่ได้ทางทีวีเนี่ยมาทาย
อืมครับ
ว่าเขาเนี่ยเข้ารับอิสลามกี่เดือนกี่ปีกี่วันแล้ว
อืมอืม
และเขามีตรรกะมีความคิดมีแง่มุมยังไงกับอิสลามอยากรู้ไหมอาจารย์
ครับ อยากรู้มากพี่เต้ย
เอาไปดูกันครับ
อ่าผมชื่อกนกพลถาวรสันครับชื่อชื่อฟีรอสกลับสู่ศาสนาเดิมเมื่อปี สองพันสิบแปด เพื่อนๆลองทายดูแล้วกันนะครับ ว่าผมกลับกลับคืนสู่ศาสนาเดิมมาแล้วกี่ปีครับผม